สวัสดีครับน้องจะมารีวิว มนุษย์ต่างดาวนะครับ
เยลลี่มนุษย์ต่างดาว ยืดแขนยืดขาได้เขาบอก
เออเออเออมันหนีบ เนี่ย ทำไมถึง มีพุง ยืดขาด้วย มัน หัวไม่มีไปแล้ว กินหัวไปแล้วฮะ นี่ ตายแล้ว กินแขนไปด้วยกินขาไปด้วย
เรื่องนี้ครูใส่มาทำไมนี่
ครู เนี่ยไม่มีไปแล้ว